สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกาลรัตน์อิสระภักดี ชื่อเล่นน้องจริงใจ อนุบาลเพชรบุรี 2/1 เลขที่ 14 วันนี้มาทดลองวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ ไหลแรงหรือค่อยค่ะ มาดูอุปกรณ์กันนะคะ มี เคสใส มีปากกา มีตะปู มีขวดพลาสติกค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ แล้วก็เอาตะปูมาเจาะค่ะ แล้วก็เอากอเซฟใส่ แล้วก็เอากอเซฟใส่ไปค่ะ แปะไปค่ะ เอาน้ำสีมาใส่ขวดค่ะ เทให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาขวดค่ะ มาดูกันนะคะ ข้างบนไม่ไหลค่ะ ลองอีกข้างล่างนะคะ ไหลค่ะ ลองเอานิ้วปิดข้างบนนะคะ เฮ้ย น้ำจะไม่ไหลเหมือนเดิมค่ะ จริงใจจะเปิดแล้วค่ะ ก็ไหลเหมือนเดิมค่ะ ลอง เอา คุณ จริงใจ จะเปิดฝาดูนึกว่าข้างบนจะไหลไหมคะ น้ำข้างล่างไหลแรงข้างบนค่ะ น้ำจะเต็มแล้ว วันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆค่ะ